เสื้อติด เฮ้ย มันติดแบบนี้เลยเหรอ กาวติดเสื้อ ลานเอ้ยเดี๋ยวเสื้อแพงๆก็พังหมด ยายไม่ซักให้แล้วนะคราวเนี้ยไม่ติดเสื้อเราจะติดอะไรจะยาย เพราะว่าเขาคือกาวสำหรับติดเสื้อ ก่อนว่ากาวธรรมดาไม่สามารถติดเสื้อได้นะอย่าไปหาทำนะแต่ว่าอันนี้เขาเป็นกาวที่ช่วยยึดระหว่างเสื้อกับผิวเราโดยเฉพาะมาลองกับเสื้อทุกแบบให้เธอดูเลยว่า work ไม่ work มาเริ่ม oh my god เธอดูกาวเขาโอ้มันจะติดนิ้วฉันไหมอะเธอดูอุ้ยเนื้อเขาไม่ได้แบบเฮ้ยเหนียวเหนียวนะ คือมันมีความหนึบอะจะลองกันเลยนะจ๊ะซึ่งปัญหาของฉันเนี่ยคือคนอกเล็กเสื้อมันจะไม่พอดีตัวเห็นปะคือคือมันเหลือพื้นที่เราใส่แล้วมันชอบห้อย คือฉันจะก้มไม่ได้เลย ถึงจะไม่มีอะไรให้ดูก็เถอะ คือตัวเนี้ยอ่อนโยนต่อผิว คือปาดแบบนี้เลยฟืบลงน้องเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย มันติดแบบนี้เลยเหรอไอ้ก้อนแน่นนะว่ามันไม่ได้เหนียวตัวเลยนะ ข้างนี้ด้วยฟืบอย่างนี้ขึ้นมา นี่ก็แปะเข้าไปฟืบคือมันพอเป็นทรงแบบไม่ห้อยอะคือมันดูสวยขึ้น เออเธอทำของร่วง เธอก้มหยิบ เฮ้ยไม่ต้องระวังแล้วอะพกพาง่ายอะว่าฉันว่าน่าจะไม่ต้องพกมาดูนะ ฉันว่าติดถึงเย็นแบบนะฉันขายเขาเกินปะเนี่ย บอกก่อนว่าคุณฟิกซี่ไม่ได้สปอนฉันเพิ่งซื้อตามฉันเธอดูให้จบคลิปก่อนว่ามันจะเลิศไหม นี่มันเพิ่งเสื้อตัวแรก ไปกันต่อที่เสื้อสายเดี่ยว เธอจะต้องเคยเจอสายเดี่ยวที่ชอบไหลต้องแบบเฮ้ยคอยหยิบขึ้นมาแบบนี้ คือทาอย่างนี้ได้เลยนะเธอก็แปะน้องนะ เห็นปะคือข้างนี้คือไม่ไหลแล้ว แต่ฉันเหนื่อยฉันเหนื่อย จะดึงเธอก็แค่ดึงอย่างนี้ ค่อยๆดึงออกมาอย่างนี้ อาบน้ำใช้สบู่ฟอกแค่นี้จบ เสื้อก็คือไม่พังด้วย สายเดี่ยว ผ่านค่ะ ไปกันต่อ ต่อมาปาดไหล่ที่ชอบเด้ง เต้นเต้นเต้นอย่างนี้ ฟุบ เด้งแล้ว ปาดลงไปบนแขนเราเลย นี่ อย่างเงี้ยปึ๊บมันว่าไม่น่าเด้งนะ เต้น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 ฟุบ เฮ้ย ไม่เด้ง เธอไป dance ไปปาร์ตี้ ปาดไหล่ผ่านค่ะ เบิกตัวชิ้นสุดท้ายกางเกงยีน สมมติขากางเกงเรายาวเกินใช่ปะเราสามารถพับน้องแบบนี้ แล้วก็ติดน้องให้มันอยู่ได้ กับยีนได้เหรอ ไม่เชื่อ บีบใส่ผ้าเลย ซึ่งผ้านี้คือกางเกงยีน ติดกาวตรงนี้นะ อุ้ยเหมือนจะแน่น คือฉันติดแค่ตรงมุมอะแต่ว่าไม่ร่วง คือปรบมือให้น้องที่สามารถผ่านด่านน้องทั้งสี่ตัวมาได้มือค่ะ คือเขาเลิศจริงแล้วอันนี้คือไม่ได้มาง่ายๆ คือข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากอเมริกา วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย